ทุกคนคะวันนี้ทิพย์ก็มาทำการ ตัดแต่ง ต้นมะเขือค่ะที่ทิพย์ปลูกไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยออกลูกค่ะ เพราะว่ามันแก่แล้ว ทิพย์ก็เลยตัดออก แต่ว่า ยังเก็บไว้อยู่นะคะ เพื่อที่ว่ามันจะแตกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ ทิพย์ก็จะทำการใส่ปุ๋ยบำรุงต้นมันนะคะ แล้วก็ทิพย์ก็ ดึงเศษหญ้าแห้งที่ทิพย์ตัดหญ้าไว้นะ แต่ดึงขึ้นมา ตรงโคนต้นมะเขือกับชะอมนะคะ ให้ดูดีเวลาตัดหญ้าอีกทีมันก็จะ เขาเรียกว่ามันจะสะดวกกว่านะคะ เวลาทิพย์ตัดหญ้าแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบเนี้ย เวลาตัดหญ้าอีกรอบหนึ่งมันจะ รู้สึกพัน เอ็นตัดหญ้าอะไรไปหมดนะคะ ยุ่งยากไปหมด รอบนี้ทิพย์ก็เลยดึงดึงดึง ขึ้นมานะคะ ให้มันดูเรียบร้อยแล้วก็ กองตรงโคนต้น มะเขือมะละกอชะอมอะไรแบบเนี้ย มันจะได้เป็นดินตรงนี้เนาะทิพย์จะได้ไม่ต้องไปหาดินมาใส่ ถ้ามันย่อยสลายแล้วมันก็เป็นดินตรงนี้นะคะ แล้วก็ทิพย์จะได้ปลูกพืชใหม่ๆ ตอนนี้ก็รดน้ำนะคะ รดน้ำมะละกอที่ลงใหม่ตรงนี้ก็น่าจะ รอดแค่ต้นสองต้นนะคะ เพราะว่าแดดมันแรงแล้วทิพย์ ไม่ได้ ชำนะคะมะละกอ ทิพย์ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้หว่านเมล็ดแต่มันขึ้นมาเองในวงบ่อทิพย์ก็เลยดึงขึ้นมานะคะ ดึงขึ้นมาแล้วก็เอาไปปลูก มันก็เลย เหมือนชะงักการเจริญเติบโตอะค่ะ มันน่าจะไม่ค่อยไหวอะกัน น่าจะไม่ค่อยไหว อันนี้ก็ทิพย์ก็ตรงนี้สายยังไม่ถึงทิพย์ก็เลยต้องใช้บัวรดน้ำนะคะ ยกไปรดน้ำมะละกอ ต้นใหญ่ก็ต้องให้น้ำบ้างนะคะ ไม่ได้ให้น้ำตลอดนะคะ ให้น้ำ2-3วันให้น้ำที ถ้าให้ทีหนึ่งก็จะให้ทั้ง เป็นบัวรดน้ำเลยนะ เต็มบัวรดน้ำเลยต่อต้นนะคะ รดน้ำมะเขือ มะเขือทิพย์ก็งาม ขึ้นมากแล้วค่ะ โตขึ้นมากแล้ว ทุกคนจะสังเกตว่าทิพย์จะทำอะไร ทีเดียวสองสามอย่าง รดน้ำด้วย ตัดแต่งต้นกล้วยด้วย เดี๋ยวว่าถอนหญ้าด้วย ถอนหญ้าในวงบ่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำการปลูกผักชนิดอื่น เพราะว่า รอบที่แล้วเราก็ปลูกผักบุ้งเนาะ มันก็ไม่ค่อยงาม เดี๋ยวทิพย์ก็จะต้องปรับปรุงดินใหม่ ใส่ปุ๋ยอะไร ใส่ปุ๋ยในที่นี้ก็คือใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ก็มารดน้ำตรงถั่วลันเตากับถั่วฝักยาว ตอนเย็นก็จะเป็นการตัดหญ้าขอบสระนิดหน่อย แล้วก็ อันนี้ผสมดินนะคะ ก็จะทำในวงบ่อนะคะ จะใส่ดินลงในวงบ่อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทิพย์ต้องทำทีละหน่อยทีละหน่อย เพราะว่ามันหนักทิพย์จะต้องขุดดินออกจากวงบ่อก่อนนะคะ เอาหญ้าเอาเศษยงเศษหญ้าอะไรเอาออกให้หมดเสร็จแล้วก็ปรุงดินใหม่ให้หมดแล้วก็ใส่ลงไป มันก็เลยจะช้า แล้วก็หนักหน่อยนะคะต้องขนดินต้องอะไรเองทุกอย่างใช้แรงเยอะเหนื่อยก็เลยทำไม่ได้ทำทีเดียวทำทีละหน่อยทีละหน่อยเวลาก่อนที่ทิพย์จะขุดดินออกทิพย์ก็จะทำการเติมน้ำเข้าไปให้เต็มสักวันสองวันให้น้ำมันซึมลงไปได้เยอะๆค่ะอันนี้ทิพย์ก็ทำงานมันก็คือมันจะง่ายต่อการขุดวงบ่อออก แล้วก็ขุดดินออกง่ายนะคะ ทิพย์ก็ทำงานจนมืดนะคะ เพราะว่าทำงานมืดมันก็ดีอย่างหนึ่งที่ว่ามันไม่ร้อนนะคะ ไม่โดนแดด ทุกคนคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทิพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ การดูการติดตามของคุณมีค่าสำหรับทิพย์นะคะบ๊าย